สวัสดีครับผม BJ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม Resident Evil 7 ตามมา ตามหาเมียหรือเมียก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์ที่แฟนเพจด้วยนะจ๊ะ โอ้เมื่อกี้เสียงแทรกครับ โอเค let's move มาต่อจนจากเมื่อวานเนี่ยฮะ วันนี้ผมก็ได้อัพ driver การ์ดจอไปแล้ว move เราจะไปเจออะไรถือมีดก่อนมันเข้ามากูแทงนะอ่ะถอนขนแม่งเดี๋ยวมา เฮ้ย เสียงได้ปะ เสียงได้นะครับข้าวหลาม มีคนบอกว่าข้าวหลาม เฮ้ย ว้าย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 ไอ้เหี้ยตกใจหมดเมาส์กูจะปิว <laughs> มึงต้นคลิปเลยนะชิบหาย อย่าโผล่มาข้างหลังกูกรี๊ดจริง นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วกูขอโทษเปิดประตูเปิดแล้วปิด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 ว้ายโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้กูโทษนะ อย่าทำกูทำกูอยู่ไหนปิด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 เปิดประตูเร็วว้ายโอ้ย แล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ข้างหลังมึงแล้วกูไปแล้วกูโดนตีหนึ่งครั้งไอ้สลัดผัก <laughs> มองไม่เห็นกูหรอก เฮ้ยย่อยสลายไปเฉย ชิบหายโดน reuse อ๋อนี่มันจะย่อยสลายไปเองนะฮะ อ้าวแล้วได้อะไรมาวะเนี่ย ได้ key กูลืมเนื้อเรื่องเลยมันคืออะไรต่ออะไรครับ เอาละสับดิว้ายโอ้โห มาทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้เชิญมึง เดี๋ยวโอ้ โอ้ โอ้ยสักกะจุยสักกะจุยโอ้โห มึงจะบอกมาทำเหี้ยอะไรนะกูสามารถยิงกูยิงเขาบอกว่าให้ยิงหัวให้ยิงให้ยิงหัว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  อ้าวยกมืออีกไม่ต้องมาทักทายกูไม่ใช่เพื่อนมึง นี่ไงผมได้ลูกซอง เช็ดเกียดเช็ดเกียด ว้า กูกะแล้วมึงตั้งมาแล้วรีบปิดแล้วรีบปิดเดี๋ยวพ่อมึงเข้ามาเดี๋ยวพ่อมึงเข้ามาเอาปืนกูไป ปูมบ้านมึงเนี่ยกูมันโอ้ยอย่าเพิ่งจับโอ้โห headbutt อีกอยู่ไหนนี่ไงนี่ยิงระยะไกล headshot headshot <laughs> เข้าปาก <laughs> มาเด้เข้ามาแน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามานี่นะยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนปิดประตูด้วย <laughs> กูรู้แล้วมึงต้องกลับมารุ่นมันจะทีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนปิดประตูด้วยเดี๋ยวมันด่า <laughs> อ่านแล้วแต่ผมอยากจะขำเลย <laughs> กูอ่านไม่ออกทางนี้ใช่ไหมว้ายโอ้ยไอ้เหี้ยโหกูเกือบคว้างเมาส์อีกแล้ว ปิดก่อนปิดประตูไม่อยากรับแขกตอนนี้ ไปได้โอ้โห ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้ามามึงมาเนี่ยนี่ไงตายมีคนบอกว่ายิงไม่กี่นัดตายกูจะเชื่อมึงดีไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดู spoil ใหม่ ไปห้องเก็บศพเปิด3กับ4เอ้าปิดให้หมด <laughs> เอาปิดให้หมดอ่ะกูเริ่มได้จากปิดให้หมด3กับ5โอเคอ่ะเดี๋ยวบอกนะก่อนอันไหน3อันไหน5นะหันมาทางเนี้ยมีคนบอกปิดเกมเชื่อผม <laughs> ท่านผู้ชมครับอย่าพึ่งครับตอนนี้น้าหมูซีเรียสครับกูหัวร้อนดีกว่า resolutor.io อีกเดี๋ยวโอเค เสียงนะ มีคนบอกเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ โอ้ นั่นไงกูมาแล้วป้าป่าครับสวัสดีครับว่าถีบกูทำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยมีศพให้ถีบไว้เอาละ character กูมาแล้วเข้ามาไอปีศาจลาย <laughs> ถีบแม่งเลย <laughs> แน่จริงก็เข้ามาเนี่ยนี่เป่ากระบาลแยกผมเก็บเลื่อยไม่ได้ ว้าย แต่มันไปเก็บแล้ว <laughs> นี่มึงดูสามก๊กมากไปเปล่าเนี่ย ว้าย โอ้โหโอ้โหดูมันฟาดฟันดูมันฟาดฟัน เกะขาตัวเอง เดี๋ยว นี่ไงอุ้ยหงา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 ยหรอครับคุณพ่อหงายหรอครับคุณพ่อ เจ็บแล้วสิมึงโอ้โหทีไอ้มันวิ่งลัดทีนี้บ้าครั้งเลยเอาแล้ว <laughs> มาแล้วกูหลอกล่อมึงเดี๋ยวแล้วก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ปาดสู้กูปาดสู้โอ้โหมึงฟันกูสู้กูสู้โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 พ่อนี่ปาดหลังปาดแม่งเลยเอาดิเอาดิโอ้ยต้นได้ปาดปูดแม่งเลยกูผ่าตัดให้โอ้ยโอ้ยเจ็บเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดกูอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัด ว้ายโอ้ย เป้ ตายแล้วอย่างกับเยลลี่ตายมึงตายตายเรียบร้อย yes ตายแล้วใช่ไหม ตายแล้วเปล่า โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจโอ้โหมีการเดินมาด้วยนะ ของเยอะมากให้ผมเก็บอะ ทั้งยาทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย อะไรวะเว้ยเหี้ยโอ้โหโอ้ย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 เดี๋ยวอีแจ๊ะแป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นๆลากกูไปไหนลากกูไปไหนเราอีแม่บ้าเอ้ย นี่ไงยิงกระปูอ๋อมันมีจุดอ่อนตรงนี้แน่นี่ ไม่อาจจะไม่น่าใช่จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนนี่ป่ะตรงนี้ป่ะนั่นไงใช่ด้วยโอ้โหอย่างที่เห็นไอ้โกงตูดไอ้กู โอ้นี่มึงเดินเป็นตุ๊กแกเลยนะเฮ้ย ไฟก็คือไฟยิงร่องตูดมันไอ้เกมบ้านี่มึงสอนให้กูทำอะไรมาเนี่ยยิงตูดแม่ตัวเอง โอ้ล่วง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 ชักใหญ่ชักใหญ่ อันนี้ยังไม่ตายจริงใช่ไหม มันยังไม่ตาย โอ้เฮ้ยเดี๋ยว คนบอกให้เผาฮะเผาก็เผา ผมเชื่อคนดู เผาตูดโอ้โหลองมามันก็ดูปล่อยปั๊มเยอะไปคุณแม่เก็บแม่ ชิบหายเอาตายตายไหม ชัก ตายยัง ตายแล้วเว้ย ตายยัง ตายแล้วมึง yes Woo!